สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตมิ่งมงคลไปไหนไปไหนมาพี่พี่มาพี่เบนมามา มา ถอยมา เฮ้ยถอย มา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  เออ มาผม เดี๋ยว เอา มาเบนมามาพี่ ถอย เอาโอ้ยฟอดฟอดเลย เอา เอา เอามา เอา เอาเอาไป อาบน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกัน มาดูว่า ช้างได้ยินเสียงเพลง เขาจะมีอาการจังไดคุณแม่สิยาวบ่มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน มาทางนี้มาทางนี้ เรามาดูกันนะครับผม มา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 ไปไหนนั่น ดูทำไมหนึ่งอันมาทางพี่มาทางพี่ เร็ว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  ลองดูลองดูเป็นยังไง มาทางนี้มามาเร็วๆ เอาโชว์โชว์หน่อยถอยถอยถอยไปก่อนถอยไปถอยไป ถอย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นไงบ้างถอยไปถอยไป ถอยไปอีกเร็ว ถอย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 ไป ถอย มามา เดี๋ยวได้ยินเสียงเพลง จะเป็นยังไงอีหยังอีกนี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งดูครับแม่แม่ดูดูเอาเอาเอา เอาดูดูเอาเอา เอาเอา เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ดูอ่ะ ดูมาแอบขโมยล้วงกระเป๋าแล้วเนี่ย ดูนะ เอา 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 ดูนะโอ้โห เอาถอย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  เอาเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว เฮ้ยเอา ทำไง ถอยบีกถอยบีก ถอยถอยถอยบีก เอาเพลงมาแล้ว เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดีดีดี ฮึบเอายำดีน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยเฮ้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 ยดีดีถอยถอยฮึบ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 ยำดี ดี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 ฮึบ เฮ้ยเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเฮ้ยเฮ้ยมือบนสูงบนสูงเฮ้ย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 บนสูงดิ ฮึบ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 เอายำดีเอายำดีฮึบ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 บนสูงน้ำเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮึบ เอาเตะขาด้วยสับขาด้วยจับไปฮึบบนสูงบนสูงจับดิฮึบบนสูง บนสูง เฮ้ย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 วนวนวนมือหนึ่งเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเอาเอาเอาดีดีฮึบ เตะขาเอางัดเอาเออเออบนสูงนั่นมือ มือบนสูงฮึบเออฮึบดีดีฟอนเต้ดีฟอนเต้ดีเออปะน่ะปะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอนเต้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาขอบคุณครับคุณขอบคุณครับก่อนเยอะตัวลง เยอะตัวดิ เออเยอะตัวดิ เอา เอา เอาใส่ด้วยใส่ด้วยใส่ด้วยเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนอ่ะเฮ้ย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 ฮึบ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 ดิฮึบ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 โอ้โห ท่าเต้นเอ้า ใส่ดิใส่ดิ ใส่หัวแมวแมวเออใส่ไปเฮ้ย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 ใส่หัวน้ำ ใส่สูงดิเออฮึบ ฮึบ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 อู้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 เอาไปดิอุ้ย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  เอาใส่ดิใส่ไหม ใส่หัวใส่หัว ฮึบใส่หัวดิเฮ้ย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 ดิเฮ้ยเฮ้ยฮึบใส่หัว ฮึบฮึบเออเฮ้ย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 ฮึบ อ่ะถอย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  เอาใส่ดิใส่ดิใส่หัวดิ เฮ้ยหัวเลยเอาฮึบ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 เฮ้ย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 ดิฮึบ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 เฮ้ยฮึบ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 ใส่ดิหัว ฮึบฮึบเอาขาลงนะไปเฮ้ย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 ไปดิเออฮึบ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 ดิใส่ตัวได้เฮ้ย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  ฮึบเอาดีดีดีฟันไปฟันไป เฮ้ยเฮ้ยฮึบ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  ดีดีฟันดีดีหัวน้ำหัวน้ำหัวน้ำ หัว เอายำด้วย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 เอาถอยดิยำน้ำถอยมาฮึบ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 เฮ้ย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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบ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  เอาเบรกเพลงก่อนเบรกเพลงก่อนพักอยู่ก่อนเดี๋ยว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 อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า โอ้โหดูทำหน้า ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม